สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่อุ่นนะครับถือเลขมาแล้วห้างวดซ้อนนะครับล่าสุดนี้เพิ่นได้เลขของเพื่อนบ้านนะครับที่บอกเลขคนถือเบิดบ้านนะครับในงวดก่อนเกี่ยวกับบ้านเพิ่นนะครับงวดนี้เพิ่นฝันว่าหลานน้อยมาบอกเลขนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วบอกเลขตัวเดียวหางเดียวแม่อุ่นฝากแม่เก๋มาเล่านะครับก็ฝากไปติดตามรับชมกันเลยนะครับสำหรับแม่อุ่นคนฝันแม่นห้างวดซ้อนไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดี จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้าแม่เก๋พอดีแม่อุ่นฝากเลขมาเตะ
จ้า
โอ้แม่อุ่นที่เข้าไปไทย
จ้า
อยู่บ้านน่ะเนาะ
จ้า
ที่เราอันเป็นผู้ป่วย
จ้า ตาบอด
ตาบอดเนาะที่เรียกว่าเรียกแล้วเขาหางว่าซ่อนน่ะ
จ้า
วันนี้เราฝากมาทางไหนครับคนคนเราฝากมาเนี่ย
เราเราเราบอกว่า ไอ้ที่ที่ที่คนฝันว่าโลงศพอยู่ในบ้านไฟไหม้น่ะ
อืม
ที่เพิ่นถือกันหลายๆอ่ะ
มันมันว่าหันน่ะ
อ่าแต่เพิ่นก็บ่ฝันอีกแล้วเพิ่นฝันว่า
เดี๋ยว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 ขอขอท้าวความไปหาอันเกี่ยวกับโลกนะ
อ่า
เพราะว่าเป็นอย่างที่เอฟซีเท่นหูเรียงนะว่า
แต่
เขาเจ้าถือจังไดใดจังไดกันนะนะแต่คอยเอาความฝันมาพี่น้องทั้งอยู่มันนํ
จ้า จ้า
คือที่เขาเจ้าฝันว่าไฟไหม้
ไฟไฟไหม้เฮียน ไฟไหม้อีหลี
ไฟ ไฟไหม้เฮียนเขาเจ้าอีหลีวะ
ไหม้หมดเลยไหม้เฮียนผู้ใหญ่บ้านกับไหม้ของเพิ่นไหม้หมดอ่ะ
อืม
แล้วก็ไอ้รถน้ำก็มาเกลี้ยงอ่ะแล้วก็เริ่มเฮ็ดใหม่อ่ะคือตั้งเสาเข็มอยู่จ้ะอันนี้เพิ่นฝันว่าเฮียนเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่นอ่ะมีโลงศพสองโลงงวดที่แล้วแล้วจ้ะ
อืม เออ
วันนี้ ที่บ้านเลขที่เพิ่นก็สองสี่โลงศพสองโลงเพิ่นก็เพิ่นซื้อสองสี่ที่ถูกกันหลายๆอ่ะ
เลยถือกันเบิดบ้านเลย
อ่า
โอ้ช่วงไงเจ้าของเฮียนไฟไหม้เนี่ย
อ่า
มาฝันว่าเห็นโลงศพสองโลงอยู่ในเฮียนของ
จ้า มันก็ได้ตรงกับบ้านเลขที่เพิ่นสองสี่
อ่า มาเลขที่ก็สองสี่
จ้า
โลงสองโลงก็สี่สองแล้วเนาะ
อ่า
นี
เพิ่นก็ได้ถือเลขกัน
่ เขาเจ้าซื้อเบิดบ้านเล่นวะ
จ้าถือกัน
แม่อุ่นก็มาน้ำมันน้องกันวัน
จ้า จ้ามา
บ้านนี้แม่อุ่นได้มาใหม่แล้ว
จ้า
เริ่มมาฝากแม่เก๋มา
จ้าเพิ่นฝัน
ผู้ผู้ได้ฝันมาเนี่ย
ก็คนเก่าจ้ะ
คนที่
เจ้าของบ้าน
เจ้าเจ้าของบ้านที่เห็นโลงศพเนาะ
จ้ะ
เพิ่นฝันอะไรครับคนนี้ว่าฟังหน่อย
เพิ่นฝันว่าหลานเพิ่นเป็นคนปัญญาอ่อน แต่ว่าตายแล้ว
อืม
มามาขอขนม มาขอขนมกินบัดนี้บัดนี้เพิ่นก็เลยถาม เพิ่นก็เลยบอกว่า บอกเลข ถ้าถือถือเลขที่ซื้อขนมให้กิน ไอ้เขาไอ้ทวัดก็เลยบอกว่าสองสาม
หึ
มันก็เขียนสามสอง
สองไอ้
เออสามสองนะ
ก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวกันนะ
เขาบอกสองสามสามสองก็
สองสาม
เด้เอาแกไหมว่ายังไม่ซื้อมันแกได้แกทันเดียว
ไม่ไม่ต้องแก้เราก็กลับไปเนี่ย
เขาจะว่าข่อยบ่ฟังอีกละ
เพิ่นว่าบ่แก้ก็บ่แก้ไปเอา
อันนี้เขาบอกกันก่อนหันนะเนาะ
จ้า
คือว่าเมื่อกี้หลวงบอกว่าสามสองเนาะ
แม่นเขาเลยเขียนเนาะ
อ่า
เขาเลยเขียนเนาะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่า
อ่า
เออเขา
สามสาม
เขาก็
ต้องเข้าใจกันได้ว่างั้น
อ่า วันนี้เขาก็กลับ กลับแล้วก็วงไว้ก็ได้ตัว
เออเออ
กลับเอาเนาะ
นี่ค่ะ
เออ
อ่าอ่าบ่ต้องเปลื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 องมันเปลือง
เออเอา เฟืองเฟืองเฟืองมา
เขียนตัวน้อยๆให้อีกเด้
อืม กับอัน กับอันคลิปแรกแม่อุ่นแม่อุ่นเพิ่นบอกว่าหยังก็
อ่า
บอกเลขคนตายนำบ่
จ้า คนตายเจ็ดหก แล้วก็อายุคนตายห้าสิบสี่จ้ะ
อันนี้บอกเลขคนตายเนาะเจ็ดหกเนี่ย
อ่า อ่าจ้ะ บอกเลขคนตาย บอกเจ็ดหกแล้วอายุคนตายห้าสิบสี่
อืม อันนี้คือคลิปแรกเนาะของเพิ่นเนาะ
จ้า
คลิปสองนี่เพิ่นฝากมาใหม่
จ้า
ก็คือ
ว่าไอ้ บอก ไอ้ทวัดมันบอกสองสาม
อืม
อ่า
เอาเดี๋ยวเรียบเรียงใหม่หน่อยเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี โมงเนาะ
อ่า
นะครับขอเรียบเรียงใหม่เนาะ ให้เรียบเรียงบ่ดีก็ขอตัวขออภัยด้วยนะครับ คือมาเลยจะเราไม่เพื่อให้เป็นความเข้าใจชัดเจนเนาะ
อ่า
คือแรกๆเลยเนี่ยไฟไหม้บ้านพยาบาลกับเฮียนอีกหลังหนึงติดกัน
อ่าอ่าติดกัน
ไฟไหม้แล้วก็เลยมอดแล้วดับแล้วเพิ่นเลยมาฝัน
อ่า อ่ะอืมเพิ่นตั้งเสาใหม่ไงตั้งเสาเอกเสาโทใหม่ตั้ง
อืม เลยมาฝันน้ำขึ้น
จ้า
ฝันว่าโลงศพสองโลงอยู่เฮียนเพิ่น
จ้า
เพิ่นเลยพากันซื้อที่สองเบิดบ้าน
อ่า
ถือกันแซวซาเลยว่าหั่นเนี่ย
อ่า
ก็คือผู้เฮียนเฮียนใหม่นี่
จ้า
ล่าสุดนี่มัน เลยมาฝันอีกแล้ว
จ้าฝัน
ฝันว่าหลานที่ป่วยเป็นปัญญาอ่อน
ตายเออ อ่า
ตายไปแล้วมาบอกเลข
อ่า อ่าเพราะว่า
มาขอกินขนม
จ้า
เอื้อผู้นั้น ผู้ที่เจ้าของบ้านก็เลยว่าถ้าอยากกินขนมบอกเลขก่อน
อ่า
ก็เลยบอกสองสาม
จ้า
เนาะเป็นจังซี่เห็นบ่
จ้า
อ๋อ อันนี้ก็คือว่าหลานที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอก
อ่า
สองสาม
จ้า
สามสอง
จ้า
นะครับ อืม
แต่ว่าก็ซื้อกันตึมตำตึมตำแล้ว
ซื้อกันเบิดบ้านเพื่อนอีก
อ่าเจ้าของเพิ่นซื้อสิบใบ
ป๊าดเนาะเขาหาอะไรดอกไม้ตุ้ยเลยบ่ดังบ่เลย
กลับก็สิบ
ตัวใดครับ
มีละสามสองสองสามเขาไปหาซื้อได้บ่น่ะ อืม
มันซื้อกันแล้วอะจ้ะ
เนาะฝนเนาะ
ก็นี่เราก็เลยฝากมาเมื่อวานกลับบ้าน
อืมกลับบ้านไม่อุ่นเลยฝากมาให้
อ่า
เนาะ เป็นเลขสองสามเนาะ
จ้ะ
บ้านนี้ก็มีคลิปแรกของแม่อุ่นคือกัน
จ้ะ
ที่เขาจะว่า
ไอ้ฝากไอ้เลขคนตาย
เพิ่นที่ตายไวๆนี่มันเลยบอกเลยก่อน
ไอ้ เอออ่า
สิเลขให้ได้กินหกเดี๋ยวนั้นสิเด้
อ่า
เพิ่นก็เลยตายซ้ำ
อ่า
อายุเพิ่นห้าสิบสี่ปี
จ้ะ
เอาก็เข้าใจกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
นะ ก็คือมีเลขสองอย่างนี่แหละนะครับ
จ้ะ
มีเลข มีเลขอันเฮียนไฟใหม่กับเลข
จ้า
กับเลขแรกของแม่อุ่น
จ้า
ครับก็เป็นของเจ้าเดียวล่ะเป็นแม่อุ่นทั้งสองอันนั่นล่ะไป
จ้า
นะครับก็คือล่าสุดที่เพิ่นได้มานี่ ก็เลขสองสามสามสองเนาะ
จ้า
อืมหลานที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกเลข เพิ่นว่าให้อยากกินขนมให้บอกเลขแม่บอกเลขเด้อท่าน เด็กน้อยคนนั้นก็เลยบอกสองสามตัวเดียวเนาะ
จ้า
ที่จริงนี่เฮาเขียนว่าสิ ไม่เก๋บอกสามสองก่อน
ได้เขียนแล้ว
ก็เลยมาบอกไม่ว่าเป็นสองสามก็เลยได้เขียนผิดเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะครับเอาเด้อนะครับพี่น้อง
จ้ะ กลับเอา บ่เป็นหยังจ้ะ
แต่ว่าก็อืมแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งที่ว่าบอกเลยคนตายเขียนหกเด้อนะครับอายุเพิ่นหายสี่ปีคนตายเนาะ
อ่า จ้ะ
ก็เป็น ของแม่อุ่นทั้งเบิดทั้งสองความฝันล่ะนะครับแม่เก๋มาเล่าแทนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืมขอบคุณแม่เก๋หลายที่ เอาความฝันแม่อุ่นมาให้เพราะว่าแม่อุ่นอยู่ไกล
จ้ะ
ไปลำบากมาเลยก็เลยบ่ได้ไปให้นะครับ ก็พอดีเพิ่นฝากมากก็เอาน้ำแม่เก๋นี่ล่ะนะ อืมก็ขอบคุณแม่เก๋หลายเด้อนะครับที่เอามาฝาก
จ้ะ
สามสองนี่ซื้อเบิดบ้านแล้วมาแม่เก๋
จ้ะ
ปาดพก
ซื้อ
หากวนเลยมาที่บ้านเนี่ย
อา
ปาดเนาะ
เข้าไปก็ เลข เข้าไปเขาซื้อเบิดแล้ว
ว่าไงเลขสามสองเข้าบ้านมาได้
แต่ น้าอุ่นได้สามใบ
ปาดแม่อุ่นเคยสามใบแล้วนะครับ เอาเป็นดวงของเราพี่น้อง เอฟ ซี เองวันนี้นะครับ อืม เลขสามสองสองสามนี่ละอืม
แล้วแต่มัก
เอาเดี๋ยวต้องมักเนาะครับผม
แนวทาง
ค่ะ
เอาขอบคุณแม่เก๋หลายที่แบ่งปันเนาะทางเนาะแต่ใช่ได้แล้วดอก
จ้ะ
ท่านแล้ววัดอยู่แล้ว
<laughs> ว่าถ้าได้เครื่องข้างหนึ่ง เออ เมียอุ่นแล้วถือมาจากงวดเหรอ
หางวดซ้อน
หางวดซ้อน อ่างวดนี้มาแบ่งปันที่ช่วงหมันนั่นเนาะ
จ้ะ
ในตัวเฮาก็ได้
ค่ะ
แม่อุ่นเราก็เป็นคนป่วย แต่ตาบอดเนาะ
ตาบอดสองข้าง
ที่แรกก็พ่อรักษาได้อยู่
จ้ะ
ลูกสาวเลยเสียชีวิต
ตอน อ่า คิตตี้เลยตาย
ตายก็เลยให้หลาย
อา เพิ่น
ก็เลยตาเสียไปเลยบัดนี้เอาขึ้นมาได้
อา จ้ะ
ก็เลยเป็นคนป่วยตาบอดสองข้างบ่
มีงานมีงานศพแปดมื้อ เพราะว่าถ้าไอ้เฮ็ดงานศพท่าโรงงานมาเพราะว่าคนในโรงงานสิมา
อืม มาเบิดอืม
อ่าต้อง ต้องท่า
ก็เลยได้ท่า
เพราะว่ามันเป็นโรงงานผลิตของเล่นส่งออกแหม
เราก็เลย อืม
เขา เขาต้องท่าหัวหน้างานมา หัวหน้างานสิมาวันหยุดเราต้องเฮ็ด
ก็เลย
เลยต้องอยู่ท่าเขา
แล้วเอาศพไว้โดน
อา มันได้ไว้โดน
แมวก็เลยทำใจโดน
อา ก็ได้
ก็เลยจน
ไห้จนเป็นลมนี่
จนตาเสียเลย
อา
คือว่างวดก้อนนี่ก็เพิ่นฟันงูมาเกี่ยวรูปรูปรูปลูกสาวเราที่เสียชีวิตไปแล้วนะ
อา อา
บาดนี้มาออกมือแล้วตายยี่สิบหกพอดี
จ้ะ
เนาะอันนี้เพิ่นบ่ได้มาบอกฟังเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าหันเป็นเป็นหางวด
จ้ะ จ้ะ
งวดที่หกคนเอามาฝาก
จ้ะ
อืมก็เป็นแต่ความฝันเพิ่นดอก
จ้ะ
แต่ว่ามีอุ่นเราเป็นคนหาเลขแม่น
จ้ะ
คือผู้ใดเอามาแม่นแม่นเพิ่น
<laughs>
ยินพันหูเพิ่นบ่ได้
อา
เพิ่นถือรถ
จ้ะ
งวดนี้ก็เป็น คนบอกเลขคนตายครับอัน เจ้าของบ้านไฟใหม่นี่ล่ะ
จ้ะ
เจ้าของบ้านไฟใหม่มันก้อนก็ถือ
จ้ะโอ้
ถือเนี่ย
ถูก
ถือเบิดบ้านเลย
จ้ะ ถูกหลาย
อืมวันนี้เจ้าของบ้านไฟใหม่ก็ฟันอีกแล้ว
จ้ะ
ฟันว่าร้านน้อยมาบอกเนาะ
จ้ะ
เอากาสิเป็นโชคเป็นลาภของ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะที่เฮาได้เอามาแบ่งปันหนึ่งวันนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาแม่ตุ้ยสรุป
<laughs> สรุปเลยผู้ใดเว้าเก่ง
บ่เก่งเด้
เก่งจ้ะ
สิลงมาน้ำกันนี่ล่ะ
<laughs>
เอาไปน้องเอาเดี๋ยวว่าแท้นะไปแม่ตุ้ยมาท่านคล่อง เพิ่นจะได้มีสมาธิเพราะว่ามันไม่อยู่เพิ่นยังตื่นสนามอยู่ มารวยก็เคยเปลี่ยนคือกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็เก่งดอกอ่านะครับ สรุปเนาะก็คือแม่อุ่นฝากแม่เก๋มานะครับ มีสองสองความฝันสองตัวเลขเนาะนะครับ คือล่าสุดนี่เป็นบ้านไฟไหม้นะครับ เป็นนั่นเจ้าของบ้านเพิ่นในงวดก่อนฝันในโลงศพอยู่เฮียน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สี่สองสองสี่เนาะเลขบ้าน
ยี่สิบสี่จ้ะ
อืมก็ออกอีหลีถือวัดบ้านเลย
จ้ะ
มานี่ผู้เจ้าของบ้านไฟไหม้ฝันอีกแล้ว
จ้ะ
วันนี้ฝันเห็นหลานที่เป็นน้าอ่อนเสียชีวิตไปแล้วนี่
จ้ะ
มาบอกเลขว่าอยากกินขนม
จ้ะ
อยากกินขนมบอกเลขเด้อว่าซั่นแม่นบ่เพิ่นก็เลยบอกสองสาม
อาบอกเลข อา
นะครับก็เลยนี่แม่อุ่นเริ่มมาฝาก
จ้ะ
นะครับ เป็นความฝันของเจ้าของบ้านไฟไหม้เนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีผู้เพิ่นที่ตายเพิ่นบอกเลขคนตายเนี่ย
จ้ะ
ซื้อเลขเจ็ดหกให้เด้อนะ
จ้ะ
นะครับก็คือเลขเจ็ดหกมาฝากเลขบอกเลขคนตาย
จ้ะ
แล้วก็อายุคนตายคือห้าสิบสี่ปี
จ้ะ
สรุปถือว่า
ฮะ
ถือได้เนาะ
จ้ะ
อ่าถูกต้องเด้อนะครับ พี่น้องบ่เข้าใจก็ย้อนฟังหลายเที่ยว <laughs> มันก็มันหลายอย่างเนาะมันเลยงงๆ
แล้ว แล้วคนไทยเพิ่นฟังรู้เรื่องบ่คนไทย
ก็ดันเอา
<laughs> คนไทยน่ะ
<laughs> ดันเอานะเอาโชคๆกันมานะแม่อุ่นเนาะที่ไปเกียร์มาแบ่งปันเด้อขอบคุณแม่เกียร์หลายเด้อนะครับที่เอามาแบ่งปัน
จ้ะ
ค่ะ
ให้โชคให้มาในโลกยกช่องเด้อนะ
จ้า
ค่ะ
ครับ
ดีจ้ะรวยๆ
สวัสดี
สวัสดีคร
จ้ะเฮงๆ
ค่ะ
ับ
สาธุ